สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SaiPeot Channel ครับ วันนี้ถ้าฉากมันดูรกๆหน่อยต้องขอโทษด้วยจริงๆนะ เพราะว่าตอนนี้มันไม่มีที่เก็บหนังสือ <laughs> คือตอนนี้กำลังหาที่เก็บอยู่กำลังหาวิธีอยู่ว่าเฮ้ยกูจะเก็บไอ้พวกนี้ยังไงดีเออมันเยอะเกินละ ก็อาจจะรกหูรกตาหน่อยนะ ต้องขอโทษด้วย แต่วันนี้ครับอนิเมะที่เราจะมาคุยกันเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเมะแบบแนวคลาสสิก และไอ้เรื่องที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือเรื่องรักอลวนคนสลับบ้าน <laughs> โอ้โหชื่อ เออชื่อนี่แบบว่าไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะพออนิเมะแบบว่ามันแปลงเป็นภาษาไทยปุ๊บมันมันฟังดูแบบแปลกๆอ่ะฟังดูแบบไม่รู้ไม่รู้จะอธิบายไงแต่เรื่องนี้ครับมันเป็นแนว School Life Love Comedy Harem โอ้โหคลาสสิกคือแบบโคตรคลาสสิกครับตั้งแต่ที่ผมดูอนิเมะมาผมเจอเรื่องแนวเนี้ยมาสักประมาณสักร้อยสองร้อยเรื่องได้คือแบบมันคลาสสิกจริงๆครับโอเคกลับเข้าเรื่องเราดีกว่านะก็เรื่องนี้ครับเนื้อเรื่องเรื่องนี้มันจะเริ่มจากสองครอบครัวครับคลอดพร้อมกันอ่ะแบบว่ามีลูกแล้วก็ไปคลอดที่โรงพยาบาลใช่ไหมแล้วทีเนี้ยไม่รู้ว่าทำยังไงครับลูกสลับกัน เหมือนจะเป็นไปไม่ได้นะแต่ผมเคยได้ยินข่าวนี้จริงๆครับที่ว่าแบบว่าเด็กมันสลับกันเด็กอะตอนเกิดอะหน้าตาแม่งเหมือนกันหมดแหละเออไอพวกที่บอกว่าอุ๊ยได้คิ้วพ่อมาได้คิ้วแม่มาอีแหละแต่กูไม่เชื่อหรอกมึงรู้อะงั้นมันจะมีเคสที่แบบเด็กสลับกันได้ไงถูกปะ <laughs> แล้วเขาก็เลี้ยงเด็กๆมาจนโตแล้วครับแต่เขารู้แล้วนะว่าเหมือนเด็กถูกสลับกันอะจนมาถึงม.ปลายไงก็นัดกันอ่ะนัดกันเจอพ่อแม่ที่แท้จริงอะไรแบบนี้ตัวเด็กคนแรกเนี่ยชื่อเอริกะครอบครัวที่เอริกะอยู่เนี่ยเป็นครอบครัวคนรวยครับรวยเลยแหละแต่มันก็มีข้อเสียเพราะว่าตัวพ่อของเธอเนี่ยที่ไม่ใช่พ่อแท้ๆนะออกแนวแบบเผด็จการนิดนึงอ่ะแบบสั่งอะไรก็ต้องทำแต่มันไม่ได้บังคับขนาดนั้นนะแต่แบบว่ามันก็แกบังคับอ่ะมันไม่ได้แบบเผด็จการขนาดว่าทุบตีก่นด่าอะไรแบบนั้นนะแต่มันก็ไม่รู้จะพูดยังไงวะมันมันก้ำกึ่งระหว่างแบบบังคับกับตามใจลูกมันมันมันอยู่ตรงกลางพอดีเป๊ะเลยผมไม่รู้จะอธิบายยังไงวะก็นั่นแหละเอาเป็นว่าชีวิตเธอจะประมาณนั้นอ่ะแต่ตัวเอริกาเนี่ยก็ได้ ดี เอ็น เอ ของครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งมาคือแบบเธอจะมีความรั้นเธอจะมีความแบบโวยวายอะไรแบบนี้และอย่างหนึ่งที่ตัวเอริกาชอบมากๆนี่ก็คือเธอชอบโซเชียลมากๆเรื่องนี้แม่งตามกระแสมากเลยอะแบบผมรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันคืออนิเมะของยุคนี้จริงๆเข้าใจป่ะเพราะว่ามันมีแบบ ไอ จี มันมีอารมณ์ประมาณ ไอ จี TikTok อะไรแบบเนี้ยมันแบบโซเชียลอ่ะเออคือแบบมันเป็นของคนยุคนี้จริงๆอ่ะถ้าแบบย้อนไปสักยุค สองพัน อะไรแบบนั้นโทรศัพท์แบบพับได้กดพิมพ์อะไรแบบนี้ในอนิเมะแนวนี้จะมีแบบนั้นนี่มันยุคใหม่นี่มันยุคใหม่จริงๆประมาณนี้ครับสำหรับตัวเอริกะต่อไปครับเราไปพูดถึงพระเอกกันบ้างดีกว่านางิอ่ะไอ้นางิโอ้โหชื่อโคตรแปลกนางินากิก็ไม่นากินางิจากตอนแรกครับเขาจะได้อยู่บ้านเอริกะใช่ไหมบ้านคนรวยพอโดนสลับมาก็กลายเป็นบ้านคนแบบธรรมดาไปไม่ได้รวยไม่ได้จนห้องที่มันอยู่เนี่ยกับน้องสาวเนี่ยยังเป็นแค่แบบว่าเป็นผนังผ้ารูดอ่ะเออคือแบบมันแสดงให้เห็นถึงว่า ครอบครัวนี้แบบไม่ได้มีเงินขนาดที่ว่าผนังเสียหรืออะไรแบบนี้ก็แบบสามารถจ่ายเงินได้เลยมันก็ไม่ใช่ไงบ้านที่พระเอกอยู่เนี่ยพ่อแม่เขาเนี่ยจะทำอาชีพเปิดร้านอาหารแบบนี้เออเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นเนาะแล้วก็ตัวมันเนี่ยก็ต้องไปช่วยบ้านไปช่วยอะไรแบบนี้ด้วยแต่ตัวพระเอกเนี่ยเหมือนได้ยีน ดี เอ็น เอ มาจากฝั่งบ้านเก่าเออคือแบบเขาจะเป็นคนที่เรียนเก่งเป็นคนที่แบบว่ามีความคิดความอ่านแบบว่าเออมันมันดูแบบมันดูแบบฉลาดแต่เรื่องผู้หญิงนี่คือโง่มากเรื่องผู้หญิงโง่จริงๆคือแบบว่าตามสไตล์พระเอกฮาเร็มคือแบบมันต้องเป็นพวกกินพืชอะประมาณนั้นคือแม่งไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลยเออเขาแบบเขาจีบเขาแบบเขาอ่อยอะไรแบบนี้แม่งก็ไม่รู้คือแบบตามสไตล์ครับยังหงุดหงิดกับมันเอาจริงๆยังหงุดหงิดกับมันแล้วตัวน้องสาวที่อยู่กับมันเนี่ยซึ่งไม่ใช่น้องแท้ๆครับไม่ใช่น้องแท้ๆเลยคุณก็น่าจะเดาได้ว่ามันจะเป็นยังไงนะถ้าไม่ใช่น้องแท้ๆ <laughs> ผมบอกก่อนเลยนะว่าไม่ใช่แบบตำนานหน้าประตูไม่ใช่แน่นอนครับไม่ใช่น้องคนนี้ชื่อซาจิอ่าน้องซาจิเนี่ยเป็นคนอารมณ์ประมาณว่าแบบว่าซึนเดเระหน่อยๆเพราะว่าแม่งชอบด่าพี่มันชอบแบบว่าทำแบบทำตัวรำคาญพี่ชายอะไรแบบเนี้ยดูแบบว่าไม่ไม่ค่อยแบบจะชอบพี่ชายเท่าไหร่แต่จริงๆก็คือแบบนั่นแหละเออคือแบบโอ้ basic พื้นฐานคุณก็น่าจะเดาได้ผมเชื่อว่าคุณเดาได้อยู่แล้วล่ะแหมพอน้องได้รู้ว่าพระเอกเราเนี่ยไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขเดียวกันเนี่ย <laughs> ก็นั่นแหละ แต่ผมบอกเลยครับว่าเรือเนี่ยนะเรือเนี่ยนะยากมากยากจริงๆครับเราน่าจะได้เห็นมาแล้วครับว่าน้องสาวเพื่อนสมัยเด็กอะไรแบบเนี้ยแม่งจะนกเว้ย เอ้ยแล้วยิ่งเรื่องนี้ครับมันเหมือนมันล็อกอะเหมือนมันล็อกนางเอกอะเพราะฉะนั้นผมว่าเราเราก็ชอบในฐานะคนดูเนาะแต่คงจะเชียร์ให้คู่กับพระเอกอะไรแบบนี้มันก็มันดูจะฝืนเกินไปมันดูจะยากเกินไปเนาะเออก็นั่นแหละน้องเป็นคนน่ารักครับน้องเป็นคนโอเคเลยแหละแต่เสียอย่างเดียวก็คือเป็นน้องสาวแค่นั้นเองคุณได้แค่น้องสาวครับผมขอโทษด้วยจริงๆ โอเคครับเราก็หลุดออกมาจากครอบครัวนี้แล้วตัวละครหลักสามคนแรกเนี่ยจะเป็นกลุ่มครอบครัวสองครอบครัวที่แบบว่าสลับกันอีกตัวละครหนึ่งเนี่ยเป็นคนนอกอ่ะเป็นเพื่อนร่วมชั้นของพระเอกชื่อคุณฮิโร่อ่าคุณฮิโร่ผมบอกเลยผมขึ้นเรือลำนี้ครับถึงผมรู้ว่าถ้าขึ้นเรือลำนี้แล้วจะต้องเสียใจก็ตามแต่ผมก็จะขึ้นเรือลำนี้เพราะว่าเธอเป็น character ที่ผมชอบมากและฮิโร่เนี่ยแหละคือคนที่พระเอกชอบอยู่ในปัจจุบันนั้นในเริ่มแรกคือพระเอกเราเนี่ยชอบฮิโร่มากครับแบบว่ามันตั้งเป้าหมายไว้ว่ามันเรียนแล้วก็สอบชนะฮิโร่ได้ที่เป็นที่หนึ่งเนี่ยถ้ามันชนะได้นะมันจะไปสารภาพรักแล้วมันจะขอเป็นแฟนเออคือแบบมันเกี่ยวเหี้ยอะไรกับการเรียนนะผมงงมากเลยคือพระเอกฮาเร็มทุกเรื่องนี่แบบเรื่องความรักนี่มันต้องโง่จริงๆนะไม่งั้นเรื่องมันเดินต่อไม่ได้ไงแต่แบบแอบหงุดหงิดจริงๆเว้ยคือแบบอะไรของมึงวะคือมึงจะต้องเรียนให้ได้ที่หนึ่งแล้วไปสารภาพรักเขาเพื่อแล้วประเด็นคือน้องฮีโร่เนี่ยเขาเกลียดความพ่ายแพ้เว้ยอันนี้พูด spoil นิดนึงแล้วกันคือในตอนที่สองหรือตอนที่สามเนี่ยแหละคือไอ้พระเอกเราเนี่ยสามารถชนะฮีโร่ได้ในการสอบและฮีโร่นี่ก็แบบว่าโมโหมากโมโหมากแบบไอ้เชี่ยกูต้องชนะมึงให้ได้มึงมึงชนะกูครั้งหน้ากูชนะมึงอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้สารภาพรักไปเออก็แบบ อ๋อไอ้เหี้ยกูปวดหัว <laughs> จริง ผมบอกเลยนะถ้าคุณชอบใครอยู่นะอย่าทำแบบนี้นะไอ้เหี้ยแม่งมึงโดนหมาคาบไปแดกแน่นอนจริงๆโง่ชิบหาย และเรื่องหลังจากนี้ครับก็จะแบบว่ากลายเป็นผู้หญิงสามผู้ชายหนึ่งช่วงแรกๆของเรื่องแบบนี้มันก็จะแบบอ่ะก็อยู่ด้วยกันได้ครับคุยกันเป็นเพื่อนกันฝั่งนี้แย่งกันมีซีนบ้างฝั่งนู้นแย่งบ้างอะไรแบบเนี้ยก็จะสลับสลับกันไปเป็น combo แล้วพอเริ่มกลางเรื่องนี้ก็จะเริ่มแบบว่าเฮ้ยเริ่มมีดราม่าเล็กๆตอนจบก็จะต้องเลือกคนเดียวซึ่งนางเอกเราก็รู้ๆกันอยู่แล้วครับว่าจะเป็นใครอันนี้ผมไม่รู้นะเนื้อเรื่องมันก็ยังไม่จบมั้งแต่แบบผมว่าคุณเดาได้แหละคือจริงๆคือโหยแม่งชัดขนาดนี้แล้วนะก็นั่นแหละครับคนแพ้ก็ต้องเสียใจไปแค่นั้นแต่ก็แบบว่าไม่เป็นไรครับกูชอบและถ้าอยากดูเรื่องนี้ครับก็มีอยู่ใน bilibili อ่ะก็ลองไปดูกันได้ครับของถูกลิขสิทธิ์ก็มีเนาะไม่ต้องไปดูของเถื่อนกันแล้วก็สำหรับช่องทางอื่นเนี่ยผมไม่รู้นะเพราะว่าเอาจริงๆยอมรับเลยปัจจุบันเนี่ยผมแทบไม่ดูแอปอื่นแล้วอะผมดูแอปเดียวก็จบแล้วอะเพราะว่ามันมีแทบทุกเรื่องอะ bilibili อะก่อนจะไปครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในตอนต่อๆไปส่วนตอนหน้าจะเป็นอะไรก็เอาไว้ติดตามกันครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเราพบกันใหม่โอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายผมบอกเลยนะเรือหัวม่วงเรือน้องสาวพังแน่นอน <laughs> พังแน่